สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ชาว eFootball ทั้งหลายนะครับ อยู่ผม ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปทำการเปิดแพ็ค Player of the Week ฟรีหนึ่งครั้งกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะฮะ จากที่ตัวเกมเขาแจกนะ อันนี้ผมก็จะกด Receive All ไปเลยแล้วกันนะ ชึบนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันนะเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ แพ็คนี้นะฮะ นี่นะครับแพ็ค Player of the Week อันนี้นะ บอกเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ย โอ้โห เสียดายนะ ไม่มี Epic มาให้เปิดนะครับ มีแค่เนี่ย Epic ก็เป็นของเก่านะจาก เอ ซี มิลานนะครับ ผมไม่เปิดแล้วนะครับ เปิดได้เนต้าไปแล้วนะฮะ ดู Player of the Week คราวนี้เด็ดนะ โอ้โห ถือว่าหลายๆคนเลยเนมามานะครับ เนมา มาเน่นะครับ เดเกอา ผมบอกเลยว่าสามคนที่ผมอยากได้นะ คนอื่นๆก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะ คือแบบ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าสามคนแรกเนี่ยน่าจะดีสุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ลองสูตรลองเซิงกันดูซะหน่อยนะครับ อืม อยากได้เหรอ ผมอยากจะได้มาเน่นะ หรือไม่ก็เอ็มบัปเป้นะครับ เอ้ย มาเน่หรือไม่ก็เนมานะฮะ โอ้โห คือแบบจริงๆของทั้งฝั่งปารีสเนี่ยจะเป็นเมสซี่มาก็ได้นะ นับเมสซี่ก็น่ามาเหมือนกันนะ ชึบนะครับ อ่ะ ฟรีหนึ่งครั้งดูว่าจะได้ใครนะ ลุ้นนะครับ ไปฝรั่งเศสก็โอเคนะครับ หรือไปทาง บาเยิร์นเนี่ยก็โอเคนะ ไปทางเยอรมันนะครับ หุยค้างนิดๆนะครับ ไปที่ไหน ไปประเทศอะไรเอ่ย โอ้กระตุกแหลกๆนะครับ แหลกๆ อุ้ยไปอังกฤษ โอ้โห เดเกอะ สี่ดาวไม่ใช่แล้ว นับสี่ดาวนี่คือจบแล้วนะฮะ โอ้โห ไปอังกฤษสี่ดาวนะครับ น่าเสียดายนะ ไม่ใช่คนที่ต้องการเลยสักคนนะครับ อังกฤษนี่คือ ลุ้นแค่เอ่อ เดเกอา นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าของฟรีนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ของฟรีไม่ต้องเสียใจนะ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะฮะ เปิดได้ใคร เพื่อนๆ เปิดได้ใครอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันดูหน่อยนะครับ ส่วนผมวันนี้ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วย โอ้โห ได้ไม่ได้ใครเลยว่ะเพื่อนๆ